สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ส่องเลขธัญญ่าอาร์สยามทำพิธีบวงสรวงถวายองค์พญานาค เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวคุณแม่ป้ายแดงสำหรับธัญญ่าอาร์สยามที่ก่อนหน้านี้ได้ขอพรเรื่องธุรกิจให้ปังภายในสามเดือนแต่ต้องบอกเลยว่าได้สำเร็จตามคำขอรับเงินเจ็ดหลักมาเต็มๆงานนี้ทำเอาธัญญ่าจัดพิธีบวงสรวงใหญ่ถวายองค์พญานาคที่วัดปากคลองสิบเอ็ดโดยมีลาล่าอาร์สยามมารำถวายองค์พญานาคในครั้งนี้ด้วย โดยธัญญ่าเปิดเผยว่าตนเชื่อว่าตนเองเป็นลูกหลานพญานาคจะคิดขอสิ่งใดท่านจะเมตตาประทานให้แต่ต้องมีสัจจะขอพรได้ปุ๊บก็จัดเต็มเลยทันทีไม่ทิ้งเวลาให้เนิ่นนานทั้งนี้เลขธูปที่ได้จุดในพิธีบวงสรวงคือหกสามห้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ